วันหนึ่ง มีชาวนาคนหนึ่ง ได้ทำการทำฟาร์มข้าวไว้หนึ่งฟาร์ม และแล้วเมื่อเขา ต้องทำฟาร์ม มีวันหนึ่ง มีระเบิดโกโก้บางอย่างตกลงมาใส่ฟาร์มเขา
เฮ้ยระเบิดที่อะไรวะนะเอาชิบหายแล้วโอ้ชิบหายเวรกรรมแล้วยำคุยหมาพ่อตายไอ้สัตว์ใครวะไอ้ควยโอ้แทบตายหาโอ้
โอ้ยเหี้ย
อะไรวะนะโอ้ไอ้สัตว์เลยโอ้
เฮ้ยกูจะตายห่าแล้วกูใครโยนกูขอให้พ่อมึงตายไม่มีชาติเกิดไอ้สลัดเอ้ยฟาร์มกูหายหมดเลยเนี่ย
โอ้ยเฮียฟาร์มกูพ่อมึงตายไอ้ควยกูจะฆ่าพ่อมึงไอ้สัตว์โอ้ยเฮียเฮียฟาร์มกูจะกลายเป็นไงแม่งวะเนี่ยโอ้กูหลบในบ้านแป๊บเออเออไอ้ควยบ้านกู
เออฟาร์มกูไอสัตว์กูขอให้พ่อ
Koko KRUNCH ฟาร์มแม่งกลายเป็น Koko KRUNCH แล้วเฮ้ยมึงดูดิโอ้โหล้มแรงชิบหายเอาไปเนี่ย Koko KRUNCH ผลิตภัณฑ์อย่างก้อนขี้ไอ้ควยใครจะแดกวะสัตว์